ลืมหัวสิ แต่งตัวมาแต่หุ่นมาดาราโบแต่งตัวมาแต่หุ่นมาดาราโบบ่หุ่นมาชอบคือคักแน่นอนสั่งบ่อยากอายตอนมองหลังผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนมองหลังผู้สาวกางเกงลายสีขาวก็เป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โลอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โลอายใส่แบบสบายแล้วก็หน้าต่างมาพอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พ่อคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  โอ้ สิบ
อย่ามาต้องเบิ่งสิบกันเด้อลูกอยู่นั่นนี่แม่
ขอเสียงคนมาน้ำแน่ แต่งตัวมาแต่หุ่นมาดาราโบแต่งตัวมาแต่แล้วหุ่นมาดาราโบสิบ่หุ่นมาชอบคือคักแน่นอนสั่งบ่อยากอายตอนมองหลังผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนมองหลังผู้สาวกางเกงลายสีขาวก็เป็นหายแท้นอ โอ้ โอ้ละนา
เครื่องรางด้วยตัวนี้
สีขาวสีขาว
อ๋อสีขาว
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โลอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่โลอายใส่แบบสบายดูเปิดหน้าต่างมาพอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พ่อคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ เดิมเดิมแล้วมาหัวเซ็ตเดิมเดิมแล้วมาหัวเซ็ตเดิมเดิมแล้วมาหัวเซ็ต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  โอ้ เซ็ต มือเย็นนะคะ หนาว โอ๊ตเอาซื้อๆได้ หนาวไหมแม่
เสียงเสียงเสียง
คือพวกเกิงกัน
ผู้เดียง
ทางนี้คือสี่ทางนั้นคือสอง
ผู้ใดลงมุม
อ๋อเดินมารับรางวัลหรือเปล่า
ไม่อะไรนะอยู่ไม่ได้
ฮะ
โอ้
อ๋อฝั่งนั้นก็เต้นแรง ฝั่งเรานี่คือพอดีเหรอ
อันนี้ก็ไม่เบาเหมือนกัน โอ้ยเขารู้แล้ว
โอ้ย
เพิ่นเห็นว่าสิได้แป้งไม่ยุ่งแล้วโอ้ยเนาะ
เอาให้มันมุมปีนี่ก่อนอย่าเพิ่งว่ามันอยากซื้อแป้งไหม
อันนี้ก็ได้ เอาเฮียไปเบิด
แต่ละคนก็ดูน้ำหนักของตัวเองด้วยนะครับผม
จ้า
แหม
ขออนุญาต
ว่า
ประชาสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ
แม่พากลับบ้านด่วนพ่อของศรีสุนาควรบอก บ้านเชียงหมู่สอง
พ่อของพ่อของ
พ่อของพ่อของ
ข้อง
คอ
เดี๋ยวนะ
องอของไม่อีกของ
คอควายออ่างงองูไม่เอก
พญายของพญายของเจ้าเมื่อพญายของบอกพญายผ้ากลับบ้านเด้อแม่ผ้าเด้อ
คอง คอคองเด้อ
ครับ
ฮะ ของ
ครับ
ใช่
ใช่
อะไรนะ
พ่อของเจ้าสะกดผิด
สะกดยังไงสะกดยังไง
พ่อของวะคอเดี๋ยวกันนะมึง
นี่
เออเบิ่ง
คอควาย
พ่อของ
ท่องดี
คอควายวอแหวนยอยักษ์
อ่านว่า
พ่อของ
โอเค คอของ
นี่โรงเรียนไหนเลย
ๆจบที่ไหนมาวะเนี่ย
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา36บ้านบัตตกา
โอ้โห
โอ้
ไทยรัฐวิทยา
เกี่ยวมาแต่เป็นจังสี่ตัว
ฉันรู้จักอยู่ฉันรู้จัก
โอ้ย
โอ้ยมา
พ่อคอง
ครับก็บอกฝากบอกว่า
เมื่อ บ้านเลยนะจ้า
แม่ผ้ากลับบ้านด่วนเด้อ
อยู่ใส่เนาะเล่นสาวทั้งไหนเนาะอีพ่อจ้า
ไปได้พอเดี๋ยวกลับไปรถเนี่ย
มันยังคนหลายอยู่บ่เด เสียงปรบมือกับทีมงานแดนเซอร์ของพวกเราด้วยค่ะหกสาวดาวยั่ว
นั่นแหละ
ปีนี้เรามี4 คน
ครับผม
เพิ่มมาอีก2เป็น6 คนให้ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็บ่รู้ว่าสิสมบูรณ์บ่ก็แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอา
รู้สึกว่าสิ่งเกินเนี่ย
สมบูรณ์นี่คือหมายถึงว่าเรื่องของสติปัญญาไปแนวนั้นนะ
สมบูรณ์มันไก่เท่านั้น
ใช่ใช่ โอเคค่ะขอดนตรีให้แดนเซอร์เดินกลับด้วยนะคะ
เอา อาจารย์อาร์ตเชิญกลับหน่อย
โอเค
เขาไม่ยอมพี่อ่ะ
ไม่มีดนตรีไม่ยอมกลับเลย
ฉันหลังเงือดไหลไป ไปทางลา เอาไปพักก่อนจังเลย
เอาไป เบิดเลยความงามที่สร้างไว้
โอ้
โอ้ย
เอา
แต่พวกเห็ดก็คือลิงอยู่
เจ้า โอ้ย ไปดีๆงามๆคือบ้านคือเมืองเพิ่นเนี่ยกลับมาได้
จริงๆทีมงานอรดีแบนด์นี่เป็นคนเรียบร้อยกับแอนอรดีก็เป็นคนเรียบร้อยคือกันจ้า
ครับผม
ครับผม
แมนจ้า
เป็นการแค่การแสดงแค่นั้นเอง
แต่พี่ก็ได้ชนะเลิศประกวดภรรยาไทยตลอด
โอ
โอ้
จ้า
้ย
แมนจ้าแม่ขอบคุณค่ะ
เหรียญทองเหรียญทองก็ว่าได้เนาะ
ยแข่งทั้งหมด2โรงเรียน
แมน
โรงเรียนครูแข่งเก็บทองบ่ได้มาแข่งเราเลยได้แชมป์
จะเป็นเบาคักเนาะ ขอบคุณนะคะหนาวป่ะจ้า ขอเสียงคนโสดแน่ หนาหนาวนี่ให้จังไหนคนโสดให้จังไหนจ้านี่ ห่มผ้าบ่
ผมมีสถาน
ผ่านแล้ว
โอ้ยเห็นหน้าเห็นใจเนาะหนูได้เจ้าของเด้อ
อ๋อ
คนผู้ใดมีแฟนเนี่ยก็ใครแน่ คือจังแอนอรดีก็ยังมีคนกอดอยู่จ้า
โอ้โอ้ โอ้ยอ่างแต่ว่า
อันนี้ไม่ได้ขิงได้บอกให้ฟังซื่อ
โอ้
ได้ยินข่าวว่าผ่านมา2
จ้า
อาทิตย์หัวกับพ่อหนากันนี่แหละได้ยินข่าว
ไปทั่วงาน
ยังบอกพ่อ
ตลอดเลยดูตลอด YouTube ใน YouTube
โอเคพ่อโอเค
อ๋อ
โอ้ย
ตามนั่นเลย
โอ้
พ่อดูใน YouTube ก่อน
โอ้ย ต้องอย่าไปเมาคือคนไป
ไอ้ต้องพ่อ
แล้วพ่
ได้ที่ตอนนี้กี่โมงแล้ว
อพูดชัดด้วยนะ
โอเคมีผลงานเพลงพิเศษพิเศษมาบอกพี่น้องชาวบ้านเชียงอุดรธานีในค่ำคืนนี้ขอเสียงคนที่รักเดียวใจเดียวหน่อย
ครับผม เจ้าสีร้องเพลงไอ้ไหมดิ